อยากขายออนไลน์แต่ไม่มีคอม เดี๋ยวนี้ใครๆก็ต้องขายออนไลน์ สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ไง ไปหาคอมมาให้ได้ ใครมีคอมบ้าง เออ ไม่มีครับ เธอมีไหม ไม่มีเลยค่ะ เธอเธอจะร้องไห้ทำไม ไปหามาไปหามาเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันจะฆ่าทุกคน ฉันทำลายโลกนี้ซะ แต่ว่าไม่ต้องมีคอมใช้แค่มือถือก็ทำได้ ไปตามหามาสิ ใครไปตามหามา
ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม Powerbenz ครับ อย่างแรกครับฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆก่อนเลยนะครับ อย่างที่สองครับ กดติดตามเพจ Powerbenz ให้ดีครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ทั้ง YouTube ด้วย Powerbenz เช่นกัน โอเค วันนี้สอนเรื่องการเอาสินค้าที่เรามีเนี่ย เอาไปลงในเพจ Facebook ด้วยมือถือเครื่องเดียว ไม่ต้องใช้คอม ไม่ต้องใช้โน้ตบุ๊ก ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อแพงๆ ใช้สิ่งที่เรามีอยู่นี่แหละ โทรศัพท์มือถือเลย เอาไปเปลี่ยนชีวิตกัน เอาไปสร้างรายได้ ไปสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เดี๋ยวผมมีคลิป มีวิดีโอมาแบ่งปันเทคดีๆ ที่ดีๆ มากมายเลย โอเคนะ เราไปดูกันเลยเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ ใครมีอะไรสอบถามใน inbox เลยนะ ไปดูเลยครับ
ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับผมชื่อ Puffin นะครับ ที่เป็นรูปนกปากสีแดงๆแบบเนี้ยนะครับ ไปดาวน์โหลดกัน ดาวน์โหลดฟรีครับ เราจะใช้แอปเนี่ย ทำเหมือนใช้คอมเลยในการโปรโมท Facebook เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วแตะเข้าไปเลยครับ ปั้ง ก็เข้าเพจนะครับ เพจเรานะครับ ที่เราสร้างไว้นะครับ ถ้าใครไม่มีเพจนะครับ ก็ ผมได้สอนวิธีการเปิดเพจไว้นะครับ ลองหาดูนะ อยู่ในเพจ Powerbenz นี่แหละครับ กับ YouTube Powerbenz มี เทคนิคดีๆมากมายครับ อยากรู้อะไรก็ลองหาดูนะครับ ผมได้แบ่งปันไว้ เนี่ยครับ เดี๋ยวนะ ผมเลือกเพจก่อน มาแล้ว เวลาเราเข้าเพจ Facebook นะครับ ผ่านแอป Puffin นะครับ แล้วแตะสามขีดด้านบนขวามือนะครับ แล้วตรงคำว่าขอเว็บไซต์แบบเดสก์ท็อปนะครับ ให้เราเปิด แตะเปิด ของผมเปิดแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ เมื่อเปิดแล้วครับ มันจะเข้าหน้าตาแบบนี้ เราขยายได้นะครับ เห็นไหมครับ ขยายได้ การใช้งานเหมือนคอมพิวเตอร์โดยที่ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์เลย ในการยิง ad โฆษณา แล้วก็ในการลงสินค้า ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไม่สามารถลงขายสินค้าในเพจได้ด้วยมือถือ ถ้าไม่ใช้แอปนี้นะครับ ไม่ใช่แอป Puffin นี้ หลายคนลงไม่ได้ เพราะว่ามันมีข้อจำกัดนะครับ ทีนี้วิธีการก็คือนี่ครับ คำว่าร้านค้าที่อยู่ซ้ายมือแตะเข้าไปครับ ร้านค้า นี่ครับจะเป็นแบบนี้ นี่คือ Product Digital นะครับที่ผมเปิดคอร์สไว้นะครับ นี่คือสินค้าใครมีสินค้าอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ขายรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ ขายผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ เราใช้มือถือเนี่ยลงสินค้าเข้าไปได้เลย ขายออนไลน์ได้เลยนะครับ แตะรูปบวกเพิ่มสินค้าครับ ปั้ง แตะไปเลย เห็นไหมครับ ขยายครับ ตรงนี้ครับ เพิ่มรูปแตะเพิ่มรูปนะครับ รูปสินค้าของเรานะครับ ทริคพิเศษครับ อย่าใส่ข้อความในรูปเยอะนะครับ ไม่งั้นไม่ผ่านนะครับ เลือกไฟล์ครับ เลือกไฟล์ แตะเลือกไฟล์ เลือกไฟล์จากเครื่องนะครับ นี้ผมยกตัวอย่างนะนะครับ เช่น รูปรถนะ ใครขายรถแตะไปเลยครับ ปึ๊บ นี่ ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ เราใช้รูปภาพครับ แตะใช้รูปภาพสีฟ้า แตะปึ้ง เห็นไหมครับ ใส่ชื่อเลยครับ บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน นะครับ นี่ ราคาตรงนี้ครับ ใส่ราคาที่ลดราคาได้ด้วยนะครับ แตะตรงนี้ปั๊บ เห็นไหม ราคาด้านบนคือราคาเต็ม ใส่ไปเลยครับ ราคาเต็ม ล้านสี่แสนห้าหมื่น ยกตัวอย่างนะ อ่า ราคาพิเศษอยู่ที่หนึ่งล้าน ลบก่อนนะครับ หนึ่งล้านแปด อ่า เดี๋ยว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 ใส่ผิด หนึ่งล้านแปดหมื่นนี่นะครับ หนึ่งล้านแปดหมื่นนี่ อธิบายครับ สินค้าเราเป็นยังไงครับ เป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็อธิบายไปครับ ผลิตภัณฑ์ใบหน้า ดูดีดูเด็กอะไรก็อันนี้แล้วแต่ใครขายอะไรนะครับ สภาพ ดี สภาพดี ใช้เอง ห้าหมื่นโล ห้าหมื่นโลเท่านั้น นะครับ ยกตัวอย่างนะ แค่นี้ครับ ตรงนี้สภาพนะครับ ตัวสภาพก็มีนะ ใครเป็นสินค้ามือหนึ่งมือสองเราเลือกได้ อันนี้เป็นมือสองนะ มือสองสภาพดี นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ให้เรากดคำว่าเพิ่มสินค้า พอแตะคำว่าเพิ่มสินค้าปึ้งนะครับ จะทำการประมวลผลนะครับ Facebook ของเรานะครับ แล้วก็อนุมัติไม่นานครับ สินค้าเราจะปรากฏบนเพจ บนเพจของเราเพื่อขายเพื่อโปรโมทโฆษณา คนที่เข้ามาเยี่ยมชมมาดูนะครับ สามารถสั่งซื้อสินค้าเราได้ง่ายๆครับบนโลกออนไลน์ไม่ต้องไปจัดหน้าร้าน ไม่ต้องมีหน้าร้านเลยนะครับ ใช้มือถือเครื่องเดียว ผมจะออกทริคการใช้มือถือเครื่องเดียว และทริคพิเศษการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ครับ การสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ ที่สำคัญการสร้างแบรนด์บนโลกออนไลน์ ให้แตกต่างไม่ซ้ำใคร ให้โดดเด่นครับ เพิ่มมูลค่าในตัวคุณ งัดพลังตัวคุณออกมา กดติดตาม กดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ